วันเกิดปีนี้พ่อแม่ไม่เหงา ปีนี้ครอบครัวฉัตรบริรักษ์เขายกเค้กวันเกิดให้กับคุณพ่อ พร้อมกับบอกเดี๋ยวป๊าจะน้อยใจ เมื่อไม่กี่วันก่อนบอยปกรณ์เพิ่งจะชวนน้องๆร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณแม่งามทิพย์พร้อมทั้งแท็กทีมกันไปทานอาหารที่ร้านโปรดของคุณแม่ด้วย ถึงแม้ว่าปีนี้เจ้าของวันเกิดอย่างคุณแม่งามทิพย์จะไม่ได้อยู่ฉลองกับลูกๆเหมือนเช่นเคย แต่งานนี้ลูกๆทั้ง 4 คนก็ยังทำหน้าที่ทุกอย่างให้กับคุณแม่เหมือนเดิม โดยที่เฮียบอยพี่ใหญ่ได้นำทีมน้องๆรวมถึงแฟนสาวเฟย์มาร้อง Happy Birthday ที่หน้ารูปของคุณแม่ พร้อมยังนำเค้กมาปักเทียนพร้อมกระเป๋าแทนคุณแม่ด้วย งานนี้ก็มีการนำตุ๊กตารูปหน้าคุณแม่เปรียบเสมือนดังตัวแทนคุณแม่ติดตัวไปด้วยทุกคน ให้เหมือนกับว่าคุณแม่ยังอยู่ด้วยตลอดเวลา กลายเป็นภาพความอบอุ่นที่ทำเอาหลายคนแอบน้ำตาซึม
Love you
แม่เป่าแล้ว
เป่าแล้วเหรอ
แม่เป่า
รอแม่เป่ามีลมบึ้กเข้ามานะ